ริวจิไฟหัวใจกล้าแกร่งเข้มแข็งดุจภูผา พร้อมสู้ฟันฝ่าใครที่เข้ามาคิดทำลาย พวกเรา คือหาพลังมังกรเกลือไกร จะรวมพลังเพื่อมุ่งมั่นไป จะบุกประจันไม่ว่าที่ไหน ไม่ว่าใคร เพื่อต่อสู้ภัยพาน ริวจิไฟ ริวจิเรด ริวจิเยลโล่ ริวจิกรีนริวจิบลู
ริวจิพิงค์
ริวจิไฟใครคิดมาทำลายคิดมาทำร้ายคิดมาย่ำยีรังแกมวลมนุษย์ผู้บริสุทธิ์ให้ทุกภัยมีต่อให้เสี่ยงแค่ไหนหรืออันตรายจนถึงชีวีพวกเราริวจิไฟจะรีบมุ่งไปช่วยในทันทีหัวใจกล้าแกร่งเข้มแข็งดุจภูผา พร้อมสู้ฟันฝ่าใครที่เข้ามาคิดทำลาย พวกเรา คือหาพลังมังกรเกลือไกร จะรวมพลังเพื่อมุ่งมั่นไป จะบุกประจันไม่ว่าที่ไหน ไม่ว่าใคร เพื่อต่อสู้ภัยพาน ริวจิไฟ
ฮูลาฮูปอันนั้นต้องเป็นของปีศาจแน่ๆเลย
หรือว่าที่ลูกเห็บตกจะเกี่ยวกับฮูลาฮูปเนี่ย
ถ้างั้นก็รีบไปเอาออกมาเลย อ้าอะไรกันเนี่ย
เร็ว เฮ้ยโมโหโมโหอยากตายกันบ้างใช่ไหมริวจิไฟลูกเห็บมรณะอ้า โอ๊ยฉันฉันหมดแล้ว พวกแก ไฟ อ้า ริวจิไฟ
เรียกหาข้าเหรอท่านดาร์กเดมอน
ไบซัน จัดการพวกริวจิไฟไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ข้าเพิ่งส่งปีศาจตัวหนึ่งไปจัดการ เชื่อว่าต้องจัดการบริจิไฟได้แน่ๆครับ ท่านดาร์กเดมอน
อืม รีบจัดการซะก่อนที่ริวจิไฟจะสะสมพลังมังกรทองได้มากกว่านี้ข้าไม่อยากแพ้มันเหมือนในอดีต คอยดู ข้าจะกลับมาครองโลกให้ได้ อืม
เสียงเกิดจากการสั่นของวัตถุ เมื่อวัตถุสั่นสะเทือนก็จะทำให้เกิดการอัดตัวและขยายตัวของคลื่นเสียง และถูกส่งผ่านตัวกลาง เช่น อากาศไปยังหูของเรา โอ้ยเสียงดังน่ารำคาญชะมัดเลย ไม่มีสมาธิอ่านหนังสือสอบกันพอดี เฮ้ย เฮ้ย เงียบได้สักทีนึง เอาใหม่เอาใหม่ เสียงเกิดจากการสั่นของวัตถุ เมื่อวัตถุสั่นสะเทือนก็จะทำให้เกิดการอัด นี่นี่โอ๊ยเงียบๆกันหน่อยได้ไหมฮะอ่านหนังสือสอบไม่รู้เรื่องแล้ว
ไอ้มีปัญหาไงน้อง จะแว้นน่ะใครทำไมง่าย
พวกพี่ไปแว้นที่อื่นไม่ได้หรอ ผมมีสอบพรุ่งนี้ ถ้าสอบตกขึ้นมาก็แย่นะสิ
สอบตกก็เรื่องของน้องเซ่พวกพี่ไปเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ
ถูกต้อง
แว้นต่อแว้นต่อ
เอาแว้นเลยแว้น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 
โอ้ยหนูหูจริงเลยตำรวจมาจับสักทีเลย
โอ้จะหลับจะนอน
ใช่ใครจะเรียกตำรวจมาล่ะเพ่นดีกว่าพวกเราไปแว้นที่อื่นแว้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 น
เฮ้ยง่วงนอนชะมัด รีบนอนดีกว่าจะได้มีแรงไปสอบ โอ้ยเสียงอะไรเนี่ยชวนปวดหัวชะมัดเลยโอ้ยไม่ไหวนอนไม่ได้แล้ว
โอ้ย
อะไรเนี่ยปวดหัวชะมัดเลย
คนจะหลับจะนอน
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
เสียงแตรของข้าช่างไพเราะเพราะพริ้งพิลึกกึกก้องซะจริงๆ พวกมนุษย์เอ๋ยข้าจะรบกวนไม่ให้พวกแกอยู่กันอย่างเป็นสุข แล้วดูดเอาพลังชีวิตมาให้ท่านดาร์กเดมอนซะ
ว้ายพี่เรไปทำอะไรมาทำไมตาดำเป็นหมีแพนด้าอย่างนั้นล่ะ
พี่ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยละสิโอ้ยปวดหัวตึบๆเลย
นั่นแน่พี่เรแอบทำอะไรดึกดึกดื่นดื่นมีความลับอะไรหรือเปล่าเนี่ยบอกมานะบอกมาบอกมา
ความลับอะไรเล่าเมื่อคืนนี้พวกเด็กแว้นมาซิ่งเสียงดังตลอดทั้งคืนเลยเล่นเอานอนไม่หลับตาโบเลยเนี่ยพวกนายไม่ได้ยินกันมั่งหรือไงอะฮะ
ก็ได้ยินเหมือนกันอะแต่เอาสำลีอุดหูแล้วนอนต่อ
ส่วนฉันก็นั่งสมาธิสงบจิตสงบใจแล้วนอนต่อนะ
ของฉันเนี่ยไม่ได้ยินอะไรเลยหลับเป็นตาย
พี่ริวอ่ะไม่เคยได้ยินอะไรอยู่แล้วล่ะถึงขโมยบุกเข้าห้องก็ไม่รู้เรื่องอะไรแน่
นี่น้อยๆหน่อยยายมิ้นพี่เป็นพี่เธอนะไม่ได้เป็นลูกแหมบ่นเอาบ่นเอา
เชอะก็มันจริงนี่นา
แต่ไม่ไหวนะแบบนี้ไม่ได้พักผ่อนกันพอดี ต้องไปสั่งสอนพวกเด็กแว้นให้รู้สำนึกซะบ้างว่าการทำให้คนเขาหนวกหูเนี่ยมันเดือดร้อนขนาดไหน
จริงของเรนะ เสียงน่ะถ้าดังเกินไปจนก่อให้เกิดความรำคาญหรือทำให้เกิดอันตรายต่อระบบการได้ยินก็จะเป็นมลพิษประเภทหนึ่งเรียกว่ามลพิษทางเสียงน่ะ
แล้วจะมีผลร้ายยังไงกับสิ่งมีชีวิตบ้างเหรอคะพี่ทีน
ขั้นน้อยหน่อยก็แค่รำคาญเสียสมาธิเรียนไม่รู้เรื่องทำงานไม่ได้ แต่ถ้าได้รับมลพิษทางเสียงนานๆอย่างต่อเนื่องก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดจนเป็นโรคประสาทก้าวร้าวคลุ้มคลั่งไปทำร้ายคนอื่นได้ง่ายๆน่ากลัวกว่าที่คิดใช่ไหมล่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะปัญหามลพิษทางเสียงเนี่ย นี่ถ้าพวกดาร์กไดมอนด์ใช้เรื่องนี้มาทำร้ายคนบนโลกแล้วก็จะน่ากลัวขนาดไหนก็ไม่รู้